ครับก็วันนี้นะฮะเรามาเล่นเกมฉันคือใคร ศิลปินที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทย ส่วนรอบที่ 2 คือฉันคือดอกไม้อะไร
ช่วงนี้แบบพี่ขับถ่ายดีไหม
ดีดีเยี่ยม
โอ้เหลี่ยมจริง
เอิร์ธไม่ธรรมดาบอกเลย
ก็เหลี่ยมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คอนเสิร์ตที่มาจากที่ไทยสนุกมากเลยค่ะ
โอเค เรากลับไปได้อะไร
วันศุกร์
เสาร์อาทิตย์
weekend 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 ใครร้อง
คอยปกป้องศาสนา
ไม่รู้แล้วว่ะ เฮ้ยเราเก่งเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเราเก่งเกินไปปะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน Tattoo Colour TV กับเกมของเรา
บีนงงบีนงงพวกมึงกางแขนอะไรกันทำไมไม่บอกกูไม่เตรียมกูก่อน
หาคืออะไรวะพี่ เวลาพูดเขาว่าเกมของเราเราต้อง
ครั้งครับ
ลองพูดดู
อย่างเกมของเรา
อย่าพูดบ่อย
อย่าพูดคำว่า
เกมของเรา
ได้แล้ว2 นาทีไม่ต้องทำอะไรแล้วได้ต้นเทป2 นาทีแล้ว
ครับวันนี้อยู่กับสาวๆนะฮะใครบ้างครับพี่เดม
ครับผมคุณเบลวริศราครับผมคุณเอิร์ธปัทวีคุณเบนนภัสสร เย้เย้เย้แต่ละคนเป็นไงบ้างครับเคยดู tctv มาก่อนไหมครับ
ดูครับผมเขามาดูเมื่อเช้าเลย
อ๋อมากเลยต่อเลย
ย้อนมาน้องเบลมีเพลงใหม่ที่จะปล่อยในช่วงนี้ปะ
ช่วงนี้เหรอคะยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีแล้วล่าสุด
ล่าสุดเพลงเศร้าชื่อเพลงก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ก็ดีอยู่แล้วนะครับ
เป็นเพลงที่ตั้งใจทำแล้วก็เขียน MV เองอะไรอย่างนี้ก็ฝากทุกคนไปดูค่ะ
น้องเอิร์ธเพิ่งมีซิงเกิลใหม่ ชอบมากเลยเพลงนั้นน่ะ
ชื่อว่าใครจะ move on ได้ก่อนกัน feat กับพี่สแตมค่ะ
คอยดูนะฉันจะลืมเธอไปก่อนให้ได้เลย
ก็มีเพลงใหม่ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าแค่พูดออกมานะคะ
แค่พูดออกมา ว่าเธอนั้นยังคงรักกันอยู่ไหม
แล้วก็โปรเจกต์ยังเพลงนะคะที่ Box Music เนี่ยไป cross กับ IS Music แล้วก็เอาเพลงมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างของบีนก็จะเป็นเพลงรักฉันประชดใครของพี่พีแอมไฟ ใช่ค่ะก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะที่ YouTube Channel Box Music Official ค่ะ
ช่วงนี้ RS เขามา cover กันเยอะนะ
เอ้ยคุณก็มีนี่ใช่ไหม
รัดโอ้โหเขิน
เราอยู่โปรเจกต์เดียวกัน
ใช่เป็นเพลงอะไรนะ
เพลง Only You จาก Voice ค่ะ
อ๋อนี่เพลงอะไรนะ
คนใจอ่อนอ่อนใจ
อ๋อ D2B
ใช่
ยอมตั้งแต่หน้าประตูจาก001ครับผม
ครับก็วันนี้นะฮะเรามาเล่นเกมฉันคือใครโหมดแรกนี่เป็นคุณจั๊มกับคุณรัฐเล่นกับน้องๆนะ เป็นโหมดของศิลปินที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทย ส่วนรอบที่ 2 คือฉันคือดอกไม้อะไรโอเคก่อนจะไปเล่นเกมกันครับคุณจั๊ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับเย่เย่
<laughs>
Oh my god
เยี่ยมมาก
ตอนนี้หนูยังรู้สึกว่า 2PM นี่ไม่ใช่วงไทยเหรอ 2PM นี่ไม่ใช่วงไทยเหรอ 2PM เอาวงไทยป่ะ
เปลี่ยนโจ
เออรู้แล้วเมื่อกี้เบลบอก
นี่เราเล่นเกมอะไรกันมาเนี่ย
รอบแรกนะฮะสำหรับโหมดศิลปินที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทย
ครับผม
เป็นศิลปินต่างประเทศทั้งหมดนะ
ครับผม
2PM ไม่มีแล้วนะ 2PM โอเค รอบแรกนะฮะจะทำการทักทายกันก่อน เริ่มที่พี่จั๊มนะฮะ
สวัสดีครับ คิดถึงเสมอนะครับ
สวัสดีค่ะพี่จำเดี๋ยวเราไปจูงหมาด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่จั๊มเป็นตำนานนะคะพี่
เยี่ยมตายแล้วเหรอวะ
ช่วงนี้แบบพี่ขับถ่ายดีไหม
ดีดี
เยี่ยม
เหมือนเล่นได้เป็นแต่เหลี่ยมจัดเลยนะ
พักน้องบีนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
น้องบีนบอกเชี่ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับใส่ชุดไทยสวยมากเลยมา
โอ้ไม่แน่ไม่แน่
บินเหนื่อยไหม
โอ้เหลี่ยมจริง
เอิร์ธไม่ธรรมดากูบอกเลย
ก็เหลี่ยมเลย
ให้อะไรไประวังโดนอย่างนั้นนะ
พักน้องเอิร์ธครับ
จำพักเอิร์ธก่อนไหม
สวัสดีครับ มันก็นานนะ
สวัสดีครับ คอนเสิร์ตโคตรเท่เลย
เท่
สวัสดีค่ะ ปกติซื้อเนื้อจากที่ไหนคะ
ถ้ารู้ซื้อที่ไหนบอกด้วยนะ
เขาหมายถึงเนื้อวัวหรือเปล่า
สวัสดีครับเราชอบทานโกโก้เหมือนกันเลย
พักน้องเบลหน่อยครับ
สวัสดีครับแหมสบายเลยนะช่วงนี้
สวัสดีครับ เห็นแล้วง่วงเลย
ง่วงด้วยเหรอ
เรียนหนักไหมช่วงนี้
เทียบ
เรียบใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ผมสวยนะคะ
ชอบผมเหรอหรือไง ทักพี่รัฐ
พักพี่รัฐหน่อยครับ
อากาศเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คอนเสิร์ตที่มาจากที่ไทยสนุกมากเลยค่ะ
โอเค เรากลับไปได้อะไร
สวัสดีครับ ร่วมด้วยช่วยจ่ายดีไหมครับผม
ทำงานหนักไหมคะทำเหมือนเดิม
นี่ครบทุกคนแล้วนะฮะ ใครอยากตอบก่อนไหมครับ
เอาไล่ทางนู้น
ไล่จากพี่จำนะ
ตอบก็ได้ไม่แน่ใจ
เอ็น
รู้แล้ว ผมให้ไมเคิลแจ็คสันคิดถึงเสมอมันกำลังนึกถึงแบบคนที่อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เจอแล้วหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
คุณจั๊มครับตอบว่าเขาคือไมเคิลแจ็คสันครับเป็นคำตอบที่ผิดครับโอเคต่อมาครับน้องบีนครับ
อูกากา คือตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นแม่แบบแม่ที่เพิ่งมาก็จะมีแซมสมิธ
แซ่บมากเสร็จจีสติง
แต่เขาก็ไม่เคยอูกูกากาอะพี่ ขอตอบว่าแซมสมิธละกันค่ะ
น้องบีนะฮะตอบว่าแซมสมิธนะฮะ
จี
คำตอบที่ผิดครับ
น้องเอิร์ธครับ คุณคือศิลปินท่านไหนครับที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทย
เอาถูกเลยไหมเอาถูกเลยไหม
มีของหวานใช่ปะเรียนโกโก้ ของหวานมี เนื้อ ก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแบบ sweet sweet หรือเปล่า หวานหวานนานเลยแบบ
นานด้วย
นานเลยอ่ะ
ไม่ต้องรีบหรอก
2PM
ทีมงานเหลี่ยมหรือเปล่า เอาคำเดิมมาแปะให้หรือเปล่า อันแน่นอนว่าน้องเอิร์ธตอบว่า 2PM ผิดแน่นอนนะครับ น้องเบลครับ
ยากมากอ่ะ มันต้องเป็นคนที่เรียนอยู่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
อุ้ย sense ดีว่ะ
ถ้ามันไม่ใช่ศิลปินหญิงนี่หนูโง่เลยนะเนี่ย
เฮ้ย บ้า
ไม่โง่หรอก
คนละ
ตอบส่งเดชไปก่อนแล้วกันนะเรียน่าค่ะ
ริฮาน่า เบลนะครับ ตอบว่าริฮาน่าเป็นคำตอบที่ผิดครับ ไม่เป็นไร
ดูพี่รัฐดีกว่าถูก
พี่รัฐ
เราดีกว่า
อันนี้ก็รีฮันน่าไหมครับ เจอรีแล้วหันหน้าเลย
หันหน้าเข้าแก้วเลยครับ อากาศนี้น้องว่าอะไรนะครับ
อากาศเป็นไงคะ
Red Hot Chili Pepper
เฮ้ย
ร้อนไงร้อนไง
sense มันดี sense มันดี sense มันดี
ผิดครับผม
รอบแรกนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะยังไม่มีใครถูกเลยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปต่อกันที่รอบ2นะครับผม รอบ2นะฮะเราจะ feed ข้อมูลกันนะฮะ
ครับ
ให้ข้อมูลอะไรก็ได้จะปั่นก็ได้ให้ง่าย ๆก็ได้
ให้ผมก่อนเลยได้ไหมคาใจว่ะ
แตงแตง
โอ้
ถ้ามาอีกเร็วๆนี้
ดูขอไปดู
ก็จะไปดูอีกใช่ค่ะ
วงเนี้ยเหมือนแบบตอนที่เขามาไทยอ่ะรถติดมาก
คอนเสิร์ตสนุกมาก
ใช่
ถ้ามาอีกรถก็จะติดอีกแหละ
วงนี้เพิ่งไปทัวร์แถบ
อเมริกาเหนือ
ข้างบน
ชั้นสองนี่เหรอ
นี่ feed น้องเบลหน่อยครับ
feed น้องเบลดีกว่า
มองบนฟ้าก็เจอตอนคืน
เพลงเปิดในวิทยุบ่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเอิร์ธคือมาสายแบบว่าปั่นฮะบีมาสายกูไม่ให้ข้อมูล
เปิดในวิทยุไทยเยอะแสดงว่าในไทยนิยมมาก
ดังมาก
ไทยดังมาก
พอจะดูไม่ค่อยมั่นใจไม่แน่ใจ ไม่ค่อยเปิดตัว
อ่อนแอก็แค่แพ้ไปจบนะ
อ๋อ ใช่
ใช่
เหรอ
feed เอิร์ธหน่อยครับ
เป็นวงดนตรี
ตัดใช้ได้เยอะเลยนะ เมื่อกี้แบบคิดเป็นคนไว้
มามากกว่าหนึ่งครั้ง
มามากกว่าหนึ่งครั้ง
มันมีเพลงคู่เพลงหนึ่งชอบมาก
แต่เป็นวงแต่มีเพลงคู่เหรอได้ไงอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เพลงเขามีเพลงหนึ่งที่เป็น feel แบบว่าฉันตกหลุมรักคุณอีกแล้ว
ท่านต่อไปฮะน้องบีครับเตรียมรับข้อมูลได้เลยครับชอบมากชอบมากชอบมาก
ตอนที่มาไทยอะค่ะ มีดราม่าด้วยดราม่าแบบ กระทรวงวัฒนธรรมเลย
โอ้โห
ชอบโหนสลิงนะเคยเห็นโหนสลิง
เขาจะแบบแซ่บเสมอ แซ่บเสมอ
เคยเล่นหนัง
ไปเปลี่ยนข้อมูลพี่ดาวครับ
เคยไปดูวงนี้นานมากแล้วตอนเล่นเหมือนมันจะมีแบบ วงเปิดเป็นวงภูตอง
ประมาณนี้ดีกว่าประมาณนี้
อ้าวเหรอ
ให้เสียเลย
หนูเกิดไม่ทันแต่ว่าเพลงเขาเป็นตำนาน
ให้ข้อมูลน้องเบลเลยน้องเบลเกิดเมื่อไหร่
หนูเกิด 2001เขาดังนานเหรอ
แกเกิดปี 2001เหรอ
ใช่
ว้าวว้าว
คุณนั่งอยู่กับใครเนี่ย เด็กจังเลยวะ
วงของพี่ตอนเล่นสดมันจะแบบสาดแบบ เดือดเดือด
สาดสีสาดอะไรเหรอ
กูเกิดทันมึงก็เกิดทันมึงชอบมากด้วยเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากที่ติดอยู่บนหัวมึง
จบ
ให้ข้อมูลมันครบแล้วนะฮะพี่รัฐครับ
โอเคฮะ
จับเหรียญ
แต่ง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 
In my place in my place
โอ้ยนี่เขาแต่งมากเขาก็เป็นวงเดียวกันน่ะ
โอเคนะฮะพี่รัฐตอบว่าโคเพล เดี๋ยวคำตอบที่
ถูกแล้วไอ้เหี้ย
โอเคครับน้องเบลครับ
หนูเริ่มคิดว่ามันน่าจะเป็นผู้ชายแล้วอะ มันเอ้ยหมดเลย หนูว่าไปก่อนนะคะชอนแมนเดส
น้องเบลตอบว่าชอนเมนเดสนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ คุณเอิร์ธพทรว
เป็นวงเตะดนตรีเหรอ
เอาไปหน่อยว่ามีกองแล้วนะ
ก็ให้แบบมีกีตาร์มีเบส
ทีมเธียเตอร์ละกัน
เฮ้ย
มาสองครั้งแล้ว
นานด้วยนานด้วยไง
นี่หว่า
เพลงนี้ไม่10 กว่านาทีนะ
เอานานมันนานด้วย
Dream Theater นะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ คุณบีครับ
บีนะครับ
เป็นผู้หญิง
เฮ้ย
เลดี้กาก้า
เฮ้ย
โอ้โหกันใหญ่
น่าเชื่อตอบว่าเลดี้กาก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ดึงมาดูเลยครับดึง อูกากาอูกากาเนี่ยอูกากามาห้ารอบแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่จำ
จำฮะ
ผมว่า มารูนไฟ
คุณจำครับตอบว่าเขาคือมารูนไฟครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ
สำหรับรอบที่2นะฮะพี่รัฐและน้องบีนะฮะตอบถูกนะครับทั้งสองคนเลย เหลืออีก3คนสำหรับรอบสุดท้ายจะเป็นการถามตอบ
ก็คือเรื่องมา3คนจะถามก็ได้หรือว่าขอข้อมูลหน่อยค่ะได้หมด3คน
ถามบีนก่อน
ค่ะ
กี่พยางค์
3พยางค์พี่
3พยางค์ ผมตรงอันเนี้ยมันกี่คนวะ
รู้แต่ตรงนี้แหละ ถ้านับคนนะ
original มี 6 คนครับ
รัฐ feed ข้อมูลมาให้หน่อย
เราทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่4คนเนี่ยเคยเล่นเพลงวงเขา
Linkin Park
ตอบว่า Linkin Park พี่จั๊มตอบว่า Linkin Park นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ จุงหมาคืออะไรเบลจุงหมาคืออะไร
ดูแบบใบ้จากชื่อแล้วกัน park ไปจูงหมากัน
ไปที่ park ไปที่สวน
ไปที่ park
ไปที่ park
โอ้โห
มีประโยชน์ สมาชิกวงเป็นชายล้วนใช่หรือไม่
ชายล้วนชาย
ถามพี่รัฐว่าเป็นแนวไหนคะ
เป็นวงกีตาร์ band ยุคใหม่ใช้ sound synthesizer กลบบนความเป็นกีตาร์ band ที mix ดีมากคือจะบอกว่าคือมันเป็นแบบ sound ของยุคนี้
รู้แล้วนะ
เฮ้ย
เออ1975ป่ะ
เฮ้ยไม่อีกสักคำถามเหรอ
เอ้าไม่เอ้าไม่ เฮ้ย
ตอบว่า 1975 ครับเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
เอ้าจริงปะเนี่ย ทำไมเราไม่ถามวะ
แล้วทำไมถึงไปทางนั้น
มั่นใจมากเลยเพราะว่าแบบมันนานแล้วอ่ะมันก็1975
มันก็นานแล้ว
มันก็นานแล้วมั่นใจมากสุดๆ
แล้วผิดพลาดตรงไหนตรงนี้แล้วทำไมถึงไม่ถูก
ว่า
ถูกแล้วครับ
ถามพี่รัฐก่อนแล้วกันอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เพศสภาพผู้ชายแน่นอน
ผู้ชายเหรอ เอาพี่ดิมแล้วกันอันนี้กี่พยางค์
3ครับ
3พยางค์เหรอโอเคพี่ตงขอข้อมูล
ฉันไม่รู้สึกถึงใบหน้าฉันเลย
เฮ้ยแต่ฉันรู้สึกว่ามันกำลังมานะ
สมมติแกเรียนหนักเงี้ยแกรู้สึกว่าแบบแกกำลังรออะไร
จบมหาลัย
ใกล้กว่านั้นใกล้กว่านั้น
ปีสี่
ในหนึ่งอาทิตย์ในหนึ่งอาทิตย์รออะไรแบบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
Friday last Friday night หลังจากวันศุกร์
วันศุกร์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ weekend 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 ใครร้อง The Weeknd The Weeknd ค่ะ
โอเคครับน้องเบลครับตอบว่า The Weeknd ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพื่อนๆแบกกันทั้งกองเลย แบกกันทั้งกองเลยนะ
The Weeknd
The Weeknd
โอเคค่ะ
เห็นแล้วก็ง่วงไง The Weeknd นอนอยู่ก็อยากหลับเรียนมากก็อยากพักผ่อนอยากสบาย
โอเคฮะสำหรับโหมดที่1นะครับสำหรับโหมดศิลปินที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะฮะตอบถูกทั้งหมดเลย
เข้ามาสู่รอบที่2แล้วนะฮะในโหมดของฉันคือดอกไม้อะไร รอบแรกนะครับเป็นการทักทายก่อน
ทักทายคุณดินก่อนแล้วกัน
ได้
ก่อนเลย
โอ้ เป็นไหนมาไง
สู้
สวัสดีค่ะสวยจังเลยค่ะ
ดอกมันจะมีความแบบ
โอเคครบแล้ว
ครบแล้ว
ต่อไปไล่มาเลยนะ
น้องบีครับ
เหนื่อยมากช่วงเนี้ย
มันง่ายมากอะ
เหนื่อยมากง่ายมากเอาสิ
สวัสดีครับเข้มใช่นะ
สวัสดีครับเห็นแล้วหิวน้ำเลยอะ
สองคนที่ใจดีเว้ย
ใจดีเลยได้ให้กับน้องเอิญครับผม
สวัสดีครับป๊า
ในหัวยังเป็นวงดนตรีอยู่เลย
สวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดีครับแหมแหลมมาเลยนะ เฮ้ยกูอะไรวะ
ลูกน้องเบลน้องเบล
ไปทักทายน้องเบลหน่อยครับ
อุ้ย
ใบชัน
ฝนตกไม่หยุดเลย
ของเบลมันง่ายมากถ้าใบนิดเดียวมันรู้เลย
จริงเหรอ
ใช่
มันง่ายมากอะเบล สีสดใส
สวัสดีครับเห็นชาผมไหมครับ
อันเนี้ยดิมจัด
สวัสดีครับเจอกันปีละครั้งนะครับ
ทั้งหมดแหละใช่ไหมล่ะ
กูให้ไปเยอะเลยให้กูบ้างนะ
อยู่ยงคงกระพันนะคะ
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
อันนี้คืออะไร
สวัสดีครับ
ไม่ขาย
ไม่ได้มองคุณนะสวัสดีครับ
พังพังพัง
และนี่คือสิ่งที่มึงใจดีกับทุกคนไป
ดอกไม้บานพังอยู่ที่อยู่ยงคงกระพันนะน่าจะมีผลดอกดาวเรืองเพราะว่าเฮ้ยดาวเรือง
พี่ตรงนะครับตอบว่าดอกดาวเรืองนะครับเป็นคำตอบที่ผิดมากๆครับ
เอาผมมาแล้วนะอ่ะเดาๆไปดอกกล้วยไม้ครับ สู้เนี่ยว่าเอ้ยฮาวายก็ชอบไปต้อนรับนักโต้คลื่นไง
พี่ดิมตอบมาแล้วนะครับดอกกล้วยไม้นะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับน้องบีมกันไหม
หิวน้ำเหนื่อยด้วยอยากกินชาอย่างเงี้ยหรอชากุหลาบไหมเข้มเหรอเข้มเข้ม
หันไปมองเพื่อนเพื่อน
เยี่ยม
อะไรอ่ะตอบไปก่อนกุหลาบแล้วกันค่ะอันดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ดอกบัว แน่เลยถูกเลยเหรอถูกนี่เก่งเลยเนี่ย
เก่งอย่างนี้นะฮะตอบมาแล้วนะครับว่าดอกบัวนะครับเป็นคำตอบที่ผิดมากๆครับ
ผิดมากๆด้วยเหรอเฮ้ย
ต่อไปครับน้องเบลครับ
ปีละครั้ง เห็นชาผมไหมครับ ดอกไม้อะไรทำชา
ตายกันใหญ่แล้ว
ดอกกระเจี๊ยบ
เซนดีนะเนี่ย
ใจดีเท่ากับ พูดที่ไรไม่มีใครถูกเลย น้องเบลครับตอบว่าดอกกระเจี๊ยบเป็นคำตอบที่ผิดมากๆเหมือนกันครับ
สรุปรอบแรกนะครับโล่งทุกคนนะครับ
ยังไม่มีใครถูก
ยังโล่งอยู่นะครับ
แต่มีรอบ2อันนี้น่าจะถูกกันได้แล้วแหละนะครับรอบ2ก็คือการฟีดข้อมูลนะครับ
ฟีดข้อมูลให้คุณตรงหน่อยครับ
ผมจะตอบถูกอยู่แล้วคนนี้
คุณต้องคืนตังค์ให้ตรงเวลาคุณรู้ไหม
วันก่อนพี่ไปกินข้าวผัดไม่มีผักชี
เรียบร้อยเลย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เดี๋ยว
ทุกดอก
เขาเป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องเลย
ปฏิเสธเก่ง
อ่ะต่อมาเลยครับเปลี่ยนน้ำเบลดีกว่า
ต้นของคุณใหญ่มาก
ฤดูของเขาเนี่ยเต็มถนนเลย แล้วเหรอ
สีชมพู
เฮ้ยเซนดีว่ะ
ละมุด
ส่วนใหญ่แล้วชื่อของดอกไม้ของน้องเบลเนี่ยจะเป็นชื่อนางเอก
ปีดให้น้องเอิร์ธครับ
กาก้าวไก่ไม่เหมือนเดิม
สีส้มเหรอคุณพิธาไงดอกพิกุลอะไรเงี้ย
เป็นดอกที่อยู่ในเทศกาลที่จะมีวันหยุด
คนไทยอ่ะมักจะมีในบัตรประชาชนแล้วด้วย
คุณอ่ะเป็นผู้ที่คอยปกป้องศาสนา
ไม่รู้แล้วว่ะเฮ้ยเราเก่งเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเราเก่งเกินไปปะเนี่ย
อ่ะรอก่อนเก็บไว้ก่อนว่าเราเก่งแค่ไหน ให้น้องบีครับ
ให้น้องบีครับผม
เป็นไม้เลื้อย
ให้ข้อมูลทางพุทธศาสตร์
ทานอสชอบมาทาตัว
เวลาผมจะปั่นจักรยานไปหาคุณผมต้องใช้กินหนึ่ง
เข้าใจ
โอเคโอเค
ชุบแป้งทอดแล้วพอกินได้
ให้บีให้บี
ถ้าพูดผิดแล้วจะดูแย่เลย
ปวดฉี่เลย
ต่อเนื่อง
โอ้โห
ต่อเนื่องว่ะต่อเนื่อง
เมนูไข่
บานหน้าฝน
โอเคงั้นเอาคนที่คิดว่ารู้แล้วก่อนนะคุณเอิร์ธก่อนเลยดีกว่า
พุทธรักษาค่ะ
จากอะไรจากอะไร
ปกป้องแล้วก็บัตรประชาชนก็มี
ตอบว่าดอกพุทธรักษาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ใครตอบใครตอบต่อครับ
น้องเบลเขาจะรู้
หนูดอกซากุระนางเอกชอบชื่อนี้แล้วก็เป็นดอกที่บานปีละครั้ง
ชาผมอยู่ไหนเห็นไหมฮะ
ชากุระ
ถ้าขนาดนี้ซากุระนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ชากุหลาบถูกใช่
เริ่มที่คุณตรงก่อนแล้วกัน
ตรงนี้ก็คือไม่อันนี้ก็ไม่มีผักชีไม่รู้
เฮ้ย
แมกโนเลียมีคำว่าโนอ่ะ
มึงรู้ได้ไงวะจริง
รู้พ่อไปเป็นคำตอบที่ผิดครับไป
เชิญเองโอเคจบ กูว่ากูดอกขจรไม่รู้ทำไมดอกใครจะตัดเดี๋ยวดอกเป็นออร่า
ขจรผัดไข่
เฉลยไปแล้วผิดแค่นี้ไปต่อเลยตอบไม่ผ่านเฉย
นี่ครับ
สีม่วงทอดแล้วอร่อยซะด้วยจักรยานขึ้นมันชันเปล่า
รู้เยอะ
ดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชันใช่ไหมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
พิธีกรรายการพี่
ในรอบที่2นะครับสามสาวตอบถูกหมดเลยนะครับ
ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะเหลือเจ้าของรายการ2คนนั่งหน้าโง่อยู่ตรงนี้ ไม่มีแววจะถูกด้วยซ้ำรอบนี้นะฮะเป็นการถามใครก็ได้นะฮะเอาที่พี่ดิมก่อนแล้วกัน
ดอกของผมมีสีอะไรครับคุณบิน
เป็นสีชมพูค่ะ
ถามคุณตรงความสูงของต้นสูงใหญ่หรือว่าเป็น
ประมาณหัวเข่าถ้าเป็นหัวเข่าเราก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นหัวเข่าของลูกมึงก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นหัวเข่าของเยาหมิงก็จะประมาณนี้
ได้ตรงได้
หัวเข่าเรานี่แหละ
อุ้ยมีข้อมูลอ่ะ พบที่อุทยานแห่งชาติป่ะ
เฮ้ย
คิดว่ามันดูเป็นแบบยาก
เหมือนบอกว่าถ้าใบน้องเบลว่าญี่ปุ่นก็รู้เลยอะไรอย่างนั้นเลย
ดอกกระเจียวถ้าพูดผิดก็ดอกกระเจียว
พี่ดิมตอบดอกกระเจียวเป็นคำตอบที่
มึงตอบถูกเลยนะมันแก้ผิดนะ กูรู้นะกูรู้นะ
ถูกต้องครับ
อุทยานเอาเลยขี้โกงสัสๆไอ้ตรงถามกูตรงถามกู
พี่ดิมครับ
ครับ
ให้อะไรผมหน่อย
กลมและแหลม
น้องเบลครับให้ข้อมูลพี่ตรงไหน
ชื่อวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
ผมจะไม่ถามเอิร์ธกับบีนเด็ดขาด
เป็นดอกที่ วันไหว้ครูต้องใช้
โอ้
ยนี่สโคปลงมาเท่านี้เลย
ถ้าคุณถามเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธจะบอกว่าชื่อวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่อยากให้มากเลยมัน
เห็นไหมเอิร์ธ
เฮ้ย
ให้ข้อมูลพี่ตรงหน่อยครับ
ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Gomphrena globosa ค่ะ
ผมดูอยู่น้องไม่ได้พูดผิดสักคำ
ไม่จ่ายตังค์อ่ะไม่จ่ายตังค์
ดอกติดหนี้
เฮ้ยเซนดี
ต้องจับเลยขออัน1 นาทีก็พอ
1 นาที
นาทีเดียว
1 นาที
60 วิเยอะแยะ
สมมติร้องเพลงหรือความรักยิ่งใหญ่กว่าเกิดในกระเป๋าเนี่ยที่ลองร้องต่อไป
ใช่ไหม
มันเป็นดอกไม้ใช่ไหมวะไอ้เหี้ย
อ๋ออย่างนี้ตรงเป็นดอกไม้ปกติไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร
ไม่ใช่ดอกเบี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ดอกไม้จริงๆพี่อันนี้
ดอกไม้จริง
5 4 3 2 1 0ตอบครับ
ดอกไม้นานาพันธุ์
โทษนะฮะ ไว้ก่อน พี่ตรงตอบว่าดอกไม้นานาพันธุ์เป็นคำตอบที่ผิดครับ อยากรู้ไหมว่าดอกคืออะไรมัน
ไม่อยากรู้ครับ
ไม่อยากรู้ไม่เป็นไรครับผมปิดเทปไปเลย ส่งปิดเทปไปก็ได้
ส่งปิดเทปเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วเจอกันครับวันนี้ไปก่อนครับกับเกมของเรา วันนี้สนุกไหมครับวันนี้ที่มาเห็นบอกอยากเล่นอีกเกมหนึ่ง
เราปิดเกมแล้วเหรอเราปิด
แล้วนี่จะเล่นเกมหนึ่งเหรอ
ใช่
เดี๋ยว3คนเปิดห้องไปเลยตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราพวกพี่ออกก่อนแล้วก็เล่นกันเลย3คนลงทายกันเองดีไหมดีไหมวันนี้2นี้ก็พอ อยากจะบอกอะไรพี่ตรงไหมอยากจะไปพี่ตรงไหม
เนี่ยฝากอันนี้ไว้ให้พี่ตรงกลับไปดูที่บ้านครับ
อะไรนะ
ฝากไว้ให้พี่ตรงกลับไปดูที่บ้าน
ดอกไม้ไม่รู้โรยเหรอ
อันนี้เนี่ยก้าวร้าวแล้วก้าวร้าวแล้วก้าวร้าวแล้ว